ดังนั้น ผู้ปฏิบัติที่หมั่นนำพระของท่านไปกำสวดมนต์ภาวนาอยู่เสมอ จนจิตสงบเบาสบาย และสามารถจุนพลังงานจิตของตน ให้เข้ากับพลังเหนือพลังอันบริสุทธิ์ ที่ท่านได้อธิษฐานไว้ในพระได้ ย่อมสามารถนำพระของท่าน มาใช้กรรมภาวนาถามตอบแนวทางในการปฏิบัติธรรมต่างๆได้ ราวกับมีหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู หลวงตาม้า มาคอยตอบข้อสงสัยต่างๆอยู่เบื้องหน้าตนเลยทีเดียว บางคนก็ได้ยินเป็นเสียง บางคนเห็นเป็นภาพนิมิต หรือบางคนหลับไปแล้ว ฝันว่าหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู หลวงตาม้า มาสอนธรรมะต่างๆเลยก็มี ซึ่งประสบการณ์อันเหลือเชื่อเช่นนี้ เป็นสิ่งที่ผู้หมั่นนำพระของท่านไปใช้ปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ จะสามารถพิสูจน์ให้เห็นจริงได้ด้วยตนเอง